สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาจะเป็นของวันที่ 21 เนาะค่ะ เป็นวันพุธ เห็นอยู่นี่ประวัติของเลขล็อกหนองบัวค่ะ เลขล็อกหนองบัวค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี้เนาะ เป็นวันที่ 19 เนาะค่ะ 789 สามตัวบน 77 ล่างค่ะ เพิ่นเข้ามา 77 วิ่งรูด 7 ตัวเดียวค่ะ 77 เลขล็อกหนองบัว มาเลขเบิ้ลเนาะพี่น้อง เป็นเลขล่างเนาะ 77 หลุดไปค่ะสองงวด สองงวด เจ๊ตาให้เบิ่งประวัติของเพิ่นเนาะค่ะ เลขล็อกหนองบัว เอฟซี มีไผตามเลขล็อกหนองบัวบ่พี่น้อง อยู่ในใจบ่ ได้แคปไปพิจารณาบ่พี่น้อง เอาที่เฮาชอบเนาะค่ะ เอาที่เฮาชอบเฮามักของแต่ละเซียนแต่ละคนเนาะ แนวทางของเพิ่น ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทาง ชอบของผู้ใดก็จัดของผู้นั้นเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาตามต่อเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ ตามต่อเลขล็อกหนองบัว ตามต่อเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ ล็อกหนองบัวลาวพัฒนาวันที่ 21 ค่ะพี่น้อง เตรียมแคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเพิ่นเนาะ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ลาวพัฒนาออกวันที่ 21 เลขล็อกหนองบัว ลาวพัฒนาวิ่งรูดค่ะ 2 กับ 6 สองตัวสี่หาง 26 25 64 63 เบิ้ลค่ะ 22 66 สามตัวสามหาง 264 225 663 ค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 6 เด่นเท่ากันเนาะค่ะ วงกลมให้ทั้งสองตัว สองตัวเน้นสองหางค่ะ 26 กับ 46 สามตัวเน้นหางเดียว 264 ค่ะ 264 เลขล็อกหนองบัว ไผจะตามต่อกับเพิ่นกะแคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้อง เอาไปพิจารณาเนาะ เอาที่เราชอบ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกหนองบัวหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะ เพิ่นให้มาวางอยู่ตลอด กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เลขล็อกหนองบัว ไผจะตามต่อก็แคปไว้พี่น้อง แคปไว้เป็นของวันพุธเนาะค่ะ วันพุธที่ 21 ล็อกหนองบัว เอาไปซ่อมๆ เบิ่ง พิจารณาเบิ่ง ไปต่อค่ะ เจ๊ปากแดง ขอโทษขออภัยแทนเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ เอฟซีเจ๊ปากแดง เพิ่นฝากมาบอกอยู่ค่ะ เจ๊ปากแดง ฝากขอโทษขออภัยเอฟซีแหน่เด้อ เจ๊ตาว่าซั่น อันแนวทางบ่เข้า แนวทางหลุดคักเพิ่นว่า เพิ่นเข้าวันที่ 16 เนาะค่ะ วันที่ 16 เจ๊ปากแดงเข้าอยู่ ก็มาหลุดวันที่ 19 เนาะพี่น้อง มาหลุด 789 สามตัวบน 77 ล่างค่ะ วิ่งรูดสองตัว เบิ้ลสามตัว เจ๊ปากแดงหลุดไปเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นหลุด บ่เข้าบ่เดิน กลับมาไปตามต่อไปใหม่เนาะค่ะ กับเจ๊ปากแดง ไปใหม่ไปต่อมื้อใหม่วันที่ 21 ค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่น เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทาง หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย คลิปนี้ก็มีสามเซียนดังคือเก่าค่ะ จะมีเจ๊ปากแดง เลขล็อกหนองบัว แล้วก็เลขล็อกอุดรค่ะ สามเซียนดังแค่นั้นเนาะพี่น้อง ชอบของผู้ใด เคยตามของผู้ใด เคยเข้ามาเบิ่งมาชมมาเนาะพี่น้อง มาฟัง พิจารณาเอาค่ะ ชอบของผู้ใดก็จัดของผู้นั้น แคปหน้าจอไว้ไปลุ้นกันใหม่ มื้อใหม่ไปต่อเนาะ เจ๊ปากแดงค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะ 4 กับ 5 4 กับ 5 สองตัวค่ะ 41 40 56 57 ค่ะ เบิ้ลเพิ่น 44 กับ 55 สามตัวค่ะ สามหาง สามตัวสามหาง 541 กับ 457 540 วิ่งรูดค่ะ เด่นเท่ากัน 4 กับ 5 ค่ะ สองตัวเน้นสองหาง เน้น 41 กับ 57 ค่ะ 41 กับ 57 วงกลมให้สองหาง เจ๊ปากแดง ให้แค่สองหางเนาะค่ะ สามตัวก็สองหางค่ะ สามตัวสองหาง 541 457 ค่ะ สองหางเจ๊ปากแดงให้ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ ใผจะตามต่อกับเพิ่น เจ๊ปากแดงเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ให้มาวางอยู่ตลอดเนาะ แนวทางเพิ่นกะบางเทื่อกะเพิ่นกะเข้าต่อๆ กันเนาะพี่น้อง บางเทื่อก็หลุดไปมาหลุด มีเข้ามีหลุด เป็นเรื่องธรรมดา เป็นของเรื่องแนวทางเนาะ ผู้เพิ่นเฮ็ดก็บ่อยากให้หลุดล่ะเนาะ <laughs> พี่น้องว่าบ่ คือเจ๊ตานี่ล่ะ <laughs> คือเจ๊ตานี่ล่ะพี่น้อง ซอกหาแนวทางบ่อยากให้หลุด อันเวลาไปเบิ่งลาวออกนี่ โอ้ยเนาะ ผู้เฮ็ดแนวทาง ผู้คำนวณเนาะพี่น้อง ลุ้นว่าซั่นเด้อค่ะ ลุ้นว่าซั่นเด้อ <laughs> มาไปตามต่อเนาะ ลุ้นกันใหม่เนาะค่ะ กับเจ๊ปากแดง ก็แคปหน้าจอไว้ มาไปต่อ เลขล็อกอุดรค่ะ ล็อกอุดรก็หลุดไป กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเพิ่นเนาะค่ะ ล็อกอุดรก็หลุดไป เดี๋ยวมาเบิ่งอีกจักงวด เอาวันที่ 16 เพิ่นบ่หลุดเนาะพี่น้อง เข้าไปอยู่ 41 ค่ะ ก็มาเว้นอีก งวดนี้หลุดไปเนาะค่ะ 789 สามตัวบน 77 ล่าง วิ่งรูดสองตัว เบิ้ลสามตัวเนาะค่ะ หลุดแล้วหลุดเลยเนาะ บ่มีกักค่ะ ชัดเจนให้เอฟซีได้เห็นประวัติสองงวดสามงวดเนาะพี่น้อง เห็นที่ผ่านมาเฮาก็ได้เห็นว่าเข้าหรือบ่เข้า ปังหรือบ่ปังเนาะ เอาที่เอฟซีเพิ่นก็จะได้ตัดสินใจ ได้มีความมั่นใจให้เพิ่นได้เบิ่งใส่กันถึงงวดเก่างวดใหม่เนาะค่ะ นี่งวดใหม่ เลขล็อกอุดรค่ะ มาตามต่อ ไผจะไปกับเพิ่น ล็อกอุดรค่ะ ลุ้นกันใหม่เนาะ เลขล็อกอุดรค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด 6 กับ 4 สองตัวค่ะ 63 64 42 41 เบิ้ล 66 44 สามตัวสามหาง 642 463 441 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นรอง 6 ค่ะ เด่น 4 สองตัวเน้นสองหาง 64 กับ 41 ค่ะ สามตัวเน้นหางเดียว 441 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขล็อกอุดร เอฟซี 4 เนาะของเพิ่น งามบ่พี่น้อง เบิ้ลก็ระวังเนาะ 41 แล้วก็ 441 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ จับตามอง ชอบของผู้ใดจัดของผู้นั้น แคปหน้าจอเลขล็อกอุดรค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เลขล็อกอุดร ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เฮามาไปต่อแคปหน้าจอเลขล็อกอุดรแล้วเป็นของไผเนาะ แคปไว้ค่ะ แคปไว้ เราจะได้ไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีใหม่แล้วก็ถึงเอฟซีเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ มากดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ในช่องน้อยๆ ของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีกับลาวพัฒนา เป็นวันพุธที่ 21 ค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ให้โชคดีกันทุกคน มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุข ให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ